ที่เชื้อไป
ลงมาเดินครั้งที่3ของวันนี้
ใช่หลักจับบัว
ผิดถูกไม่สำคัญสำคัญว่าเต้นแรงแค่ไหนแค่นั้นแหละ
คนที่ผ่านอายุ90ได้นี่ถือว่าเก่งมากแล้ว
อากงคนนั้นช่วงนี้ไม่ได้มาแก102 ปีแล้วมั้ง
เชเซ่
โห102 ปีเดินเองด้วย
Knee lift turn mambo turn
ไม่ นั่งรถอย่างนี้เหมือนกันรถไฟฟ้า แต่ช่วงนี้ไม่ได้มา
ball change mambo
อ๋อกับลูกชายเขาคนโตๆอ่ะ
จ้าจ้า
และ
อ๋อคนนั้นไม่ถึง100นี่
102 แล้ว
shuffle
เอ้ยไม่ถึงนะ
mambo cha cha
ที่ลูกขับรถนั่งรถแบบสเก็ตด้วยมั้งลูกก็
จ้าจ้า
turn
ก็ปีก่อน 101ปีนี้ก็
box
ต้อง 102
mambo turn and
เพราะเหยียบที่เขาก็เลยไปรอบตัวเรา
มา ถูก ถูกต้อง
ไปก่อนนะ
ต้อง
จ้าโชคดีค่ะ
chassé กลับมา V turn ยก kick และ shuffle twist mambo cha cha ขึ้นมา turn ขึ้นเคาะ up บิด kick twist step wide baby box step mambo turn
จะไม่
jab
คนแก่ๆ
ซ้าย step knee
ที่นั่งรถเข็นแบบนี้ได้แล้วมีลูกนั่งรถ
baby
ที่ใช้รถเข็นอีกอย่างหนึ่ง
turn and ถูกต้อง
แข่งกับพ่อเขาอ่ะ
ไม่รู้
อันนั้น102 ปีเขา
kick ball
คน แก่ๆเลย
mambo cha cha squat
เดินได้ด้วยนะ ขับรถนั่งรถเข็นงี้แล้วเดินได้ 102 ปี
quick cross กลับมา shuffle twist mambo cha cha เคาะ
แล้วลูกชายนั่งเขาเรียกสเก็ตบอร์ดหรืออะไรที่ยืนแล้วรถมันวิ่งไปได้อ่ะ
ซ้ายก้าว kick บิด
ผู้ชายหรือผู้หญิง
turn กลับ
ผู้ชายทั้งคู่อ่ะ
box step mambo turn
ที่มากับลูกชายสวัสดีครับ
jab step knee
สวัสดีค่ะ
ตึบ and baby turn มาทำไมเบาครับทำไมเบา chassé เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ
kick ball change mambo cha cha quad quick cross turn มาดี
แอโรบิกนี่นะถ้าใครฝึกนะ
ไปต่อ ต่อด้วย
ฝึกจนถึงแก่ได้จะยืนและทรงตัวได้ดีเพราะมันหมุนไปหมุนมาเต้น
ท่าชัดๆทำท่าชัดๆ
ขยับซ้ายขยับขวาเงี้ยดีต่อคนแก่นะถ้าคนแก่ฝึกเนี่ยถ้าเต้นอย่างนี้ได้นะคนแก่ทุกคนจะยืนไม่มีลม
อ๋อ
ดูได้มันเต้นไปเต้นมาข้างซ้ายข้างขวาหมุนไปหมุนมา ถ้าคนอายุเยอะฝึกได้ก็ดี เข้าใจไหม
10 นาทีจบแล้วทั้งหมดเลย
เงี้ยฝึกเต้นมั้งนะวิ่งวิ่งรอบๆเดี๋ยวไงจับงี้ละวิ่งรอบ
ไม่เอา
มา
ไม่เอา
ๆถ้างั้นงี้หมุนซ้ายหมุนขวา
ตอนนี้เริ่มขวาก่อน
อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
นะ chassé
ไม่ต้องเดินตรงๆอ่ะ
V knee lift turn mambo turn ซ้าย kick ball change mambo cha cha squat quick cross
เต้นตามเขาอ่ะ
shuffle twist mambo cha cha ขวาขึ้นมา up
เดินหน้าถอยหลัง ใช้จับรถเข็นเต้นเนี่ย
leg ซ้าย step
อะไรวะนั่งแล้วแป๊บเดียว3 นาทีกว่าเนี่ยนะ โอ้
ต่อด้วย chassé
วันนี้เป็นอะไรวะ
ว่าเมานะของแล้วกัน
และ
อ๋อ เมากัญชา
kick ball change mambo cha cha
ได้แค่ไหนแค่
squat
นั้น
kick cross
กัญชา
กลับมา shuffle twist พุชชา turn มาเคาะ ข้างซ้ายก้าวขึ้น mambo twist kick บิด